เนี่ย ดูบันไดขั้นเดียวเนี่ย มึงไปนอนเนี่ย เดี๋ยวก็ล่วงข้าวตอก
ดูหน้าดิ
ดูหน้าก่อนหน้าสก่อน
มีปัญหาไงป้าป๋ามีปัญหาอะไรไง
ดูดูหน้ามัน
คิดว่าตัวเล็กมั้งค่ะ
ยังไงงอนไง งอนเหรอ โอ้ยโอ้ยน้ำมูกไหลโอ๊ยนอนแอร์หลายหรือเปล่า โอ้ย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 
โอ้ยเดี๋ยวหำก่อนโอ้ย คือหอมแท้วะหำไหมหำหอมแท้วะเป็นไงมามี เท่ปะ
เอาป่ะ
มักบอเอาไหม เอาเปล่า
โอ้ยโอ้ยจะรับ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 โอ้ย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 ตาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยนั่นมันกวนเว้ยคนสินอนอ้ายง่วงพร้อมอ้ายไม่สู้หันหันวะว่ามีพันลมเฮ้ยมันเป็นจังไดวะสงเหลวเสียงเหลง
แลบลิ้นทำไม
แลบลิ้นทำไมข้าวตาก
แลบลิ้นทำไม
มึงยังวะมึงเคยเห็นคนรอเหรออ้ายคนรอกับมีหัวใจ เฮ้ยอังมามี ขอกินขนมแน่มีว่าขนมอ่ะขอกินขนมแน่
คือมาเททวานอนอะ
ดำปีปีอยู่น้ำก็บ่อาบ
ว่าพยายามไปเรื่อยฮะเนี่ยเหม็นสาบ
มันสาบเจ้าของ มันสาบตัวเองกันเนี่ย
เป็นหมาก็มีหัวใจบ่เป็นหน่วยกู้ภัย เจ็บมือใดก็ท้อหมา
แลบลิ้นทำไมอ่ะ
หายังสาโคเขาไปไป แล้วก็ตามเขาไป
เออ มันทำหน้าทำตานะ
ดูแลลิ้นก็
ไปต่อพ่อตาม
บ่ได้นะ มันฮ้อน
เดี๋ยวดูเขาทำหน้า
เออตาเหล่เลยนะ โอ้ย บักสลอบักสลอหลวง บักบ้าย่อง บักสลอ บักบ้าย่อง